ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าคุณท้อ อยากจะล้มเลิกในการลงมือทำ อยากจะถอยหลังลงไป ฟังคลิปนี้นะครับ ทุกครั้งที่คุณอยากจะล้มเลิกเนี่ย ให้ถามตัวเองตลอดว่า ตอนที่คุณเริ่มต้นเนี่ย เริ่มต้นทำไมครับ เช่น ฉันอยากได้ค่านมลูก ฉันอยากได้ค่าเทอมลูกเพิ่มเติม ฉันอยากจะหาเงินรักษาพ่อแม่ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแรงบันดาลใจ ในตอนที่คุณเนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์ จากไม่มีอะไร ลองถามคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง คุณก็จะได้รับคำตอบที่ถูกต้องครับ คำถามคือ เวลาที่คุณเนี่ยไม่อยากจะไปต่อเกิดจากอะไรครับ มันมีปัญหาบางอย่างที่เรียกว่า ปัญหาจากความสัมพันธ์ภายในตัวเอง คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง เขาจะซื่อสัตย์ต่อตัวเองครับ ไม่มีข้ออ้าง ไม่กล่าวโทษใคร และไม่บอกว่าตัวเองเป็นสาเหตุที่แย่ หรือว่าใครก็ตามเป็นสาเหตุที่แย่ แต่คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองเนี่ย เขาจะซื่อสัตย์ต่อตัวเองครับ การซื่อสัตย์ต่อตัวเองก็คือ การทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม ไม่ว่าวันนี้ผลลัพธ์คุณจะดีมากน้อยเพียงใด แต่คุณก็จะทำมันต่อไป พัฒนามันให้ดีขึ้น จงทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยจะไม่เป็นใจก็ตาม เพราะบางครั้งอาจจะอีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวเท่านั้น คุณก็จะได้รับความสำเร็จแล้ว แต่คนส่วนมากหยุดไปซะก่อนครับ อย่าสร้างความสำเร็จเพียงเพราะว่าเราอยากจะเอาตัวรอดครับ ชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่การทำให้รอด แต่มันคือการสร้างความแตกต่าง จากสิ่งที่คุณมี หลายคนเนี่ยมองหาทรัพยากรในโลกภายนอก แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณมีทุกอย่างครับ ตอนเด็กๆเนี่ยคุณเคยสำเร็จอะไร เขียนคำขวัญ ประกวดกีฬา ประกวดบทความต่างๆ ลองลิสต์มาดูนะครับ คุณไม่เคยให้เวลาทบทวนตัวเองเลย จึงไม่รู้เลยว่าตัวเองมีอะไรดี สุดท้ายเนี่ยคนที่ไม่สำเร็จก็เขาก็แค่ท้อไปก่อนครับ แล้วเขาก็ถอยไปก่อน แต่คนที่สำเร็จเนี่ยเขายังยืนหยัดอยู่ ถ้าวันนี้คุณจะสำเร็จในชีวิตได้ มันไม่ใช่เพราะว่าโชคช่วยหรอกครับ แต่เป็นเพราะว่าคุณทบทวนตัวเอง คุณเตรียมตัวมาอย่างดี และคุณก็ฝึกลงมือทำมากพอ รวมไปถึงมีการพัฒนาตัวเองจากการที่ทำสิ่งเดิมๆ จำไว้นะครับ ถ้าเราทำสิ่งเดิมเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเราพัฒนาจากสิ่งเดิม มันอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่ามากกว่าเดิมก็คือดีกว่าครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณแค่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ก็เพียงพอแล้ว อย่าหยุดลงมือทำ แต่จงไปต่อนะครับ โอปป้าอิสาน สวัสดีครับ